สวัสดีครับ ผมมานพินกับ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ตื่นเช้ามา นี่มุมจากที่นอนนะครับ แล้วก็วิว ทะเล หน้าต่างครับ อ่าวเมืองดานังนะครับ หรือว่าดานัง นี่เป็นระเบียง ออกมาที่ระเบียงครับ ทะเลอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ถนนเหวียนตัดถันนะฮะ ก็เริ่มมีรถแล้วครับ เวลาก็ประมาณหกโมงเช้าครับ อากาศเย็นครับ คนเวียดเขาบอกมีพายุ โอ้มีเสียงเครื่องบิน หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่เสียงรถ จริงตอนนี้เนี่ย แนวเนี้ยอยู่ในแนวของทางขึ้นลงเครื่องบินของสนามบินเมืองดานังนะ เช้าอากาศดีมากครับ นี่คืออ่าวดานังนะครับอ่าวดานัง แล้วก็จะมีเรือแบบ เรือเขาเรียกเรือตะกร้านะ เรือกลมๆเป็นตะกร้าสานแล้วก็เอาน้ำมันยามาชันนะ ตอนเช้าก็มีชาวประมงเริ่มไปเตรียมอุปกรณ์ที่จะ หาปลาแล้วครับ นี่เขาใส่เสื้อฝนอยู่นะฮะ ขออภัยที่ภาพสั่นหน่อยเพราะว่าซูมไปไกลมาก แนวถนนตรงนี้สวยมากครับโค้งสวยมากครับ ฝั่งนู้นจริงๆมีภูเขาอยู่นะฮะแต่ว่าจมหายไปในเมฆหรือหมอกก็ไม่ทราบฮะ แทบจะมองไม่เห็นหลังๆนะฮะ นี่เป็นแนวโรงแรมที่พักนะครับริมทะเลดานัง ครับ เดี๋ยวไปนั่งทำงานต่อครับ ก็นั่งทำงานไปชมบรรยากาศทะเลไปนะฮะ ถ้าใคร ติดตามคลิปใน YouTube นะครับ อย่าลืมแวะไป สมัครสมาชิกได้ที่ feelthai นะครับ ก็ไป YouTube search คำว่า F E E L T H A I นะฮะ ก็จะเจอกันนะครับ นี่ครับห้องกำลังรื้อของ จัดของอยู่ โต๊ะ คอมพิวเตอร์นะครับสองตัว แล้วก็วิว มันเป็นหน้าต่างแล้วก็เห็นทะเลครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ผมมานพินแล้วก็ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ